จงแต่งประโยคด้วยสามคำนี้ห้าหกในปากเล็กค่ะ
ฉันน้ำหนัก ห้าสิบหก เป็นคนตัวเล็กอยากหาอะไรใส่ปาก
อะไรเอ่ยใส่ปากเอ้ยผิดจ้ะ
ฉันเคยเจอห้าหก แต่ปากเล็ก ไม่ไหวแล้ว
โอ้
คอยดิ
อ่ะพูดพูดอีกหนึ่ง
ลืมแล้วค่ะ
อ่ะ ผิดจ้ะสบีได้
สบายดี
จงแต่งประโยคด้วยสามคำนี้ห้าหกในปากเล็กเริ่มค่ะ
น้ำหนักห้าสิบหกค่ะ ปากแซบค่ะ
มันเป็นประโยคยังไงเนี่ย
เอ่อ ตัวเล็กค่ะ
ผิดจ้ะ
น้ำหนักห้าหกค่ะ
เอามันซ้ำกัน
ซ้ำกู คิดไม่ออกอ่ะหนูมัว
อ่ะโอเค
ฉันชอบอมข้าวไว้ในปาก อะไรอ่ะ น้ำหนักห้าสิบหกตัวเล็ก
จงแต่งประโยคให้ถูกต้องด้วยสามคำนี้ห้าหกในปากเล็ก
เหล็กดัดฟัน
ฮะเขาสองเอาสามคำนี้มารวมกันให้เป็นประโยค
ห้าสิบหกเล็กมากในปาก
อ่าผิดจ้ะ
ในปากฉันมีห้าสิบหกไออยู่เล็กไม่รู้
ไม่
ไม่รู้
ไอพีมตัวความหวัง
โอเคผิดจ้ะ
ในปากฉันมีโดนัทราคาห้าสิบหกบาทอันเล็ก
อุ้ยไม่ธรรมดานะแต่ว่าผิดจ้ะ อยากรู้เฉลยไหม
ไม่อยากรู้ได้ไหม
ก็แล้วแต่ไม่อยากรู้ก็แล้วแต่ รอเล่นอยากรู้เฉลยไหม
อยากรู้ครับอยากรู้
อยากค่ะอยากค่ะ
อยากค่ะให้ไปดูที่ไหน
ใต้คอมเมนต์
ค่ะ